ครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม มาฮอดจอดถึงเลยครับผม โนนคอย อำเภอจักราชครับ แต่ว่าคือแดดแท้ละ ไปอยู่หม่องใดละเฮา เงาะ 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 นี่หม่องอยู่นี่ สาดมาปูนี่ ผมมืดมือไปเอามาปูเร็ว เนี่ย นี่ สาดมาปูนี่ เร็ว โอ้ แจ๋ว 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 มาสองผืนเลย บ่มีดอก รถไปจอดปั๊มก็ได้ตัว เสียดายเงิน 400 แหม เนาะ
แม่น
ฮะ
จองที่ก่อนนะ
นี่ก็ แม่น เนี่ย หม่องอยู่มื้อนี้ครับพี่น้อง เนี่ย ดูดีมากเลยนี่ เนี่ย
มันมีอู่กับอู่นอนผู้ใด
นี่เด้ หม่องอยู่นี่ แจ๋วเลยนี่
อีพ่อจะฮู้บ่ จะพามาจากไส
แม่ใส่
จะจำงานถามขายบักม่วงเขาได้บ่
ใส่ เป็นหยัง
เขาเจ้าไปขายของอยู่พุ่น มื้อนั้นน่ะไปพบปะกับเพิ่น เพิ่นว่ามางานแม่เด้อซั่น งานแม่อยู่โนนคอยว่าซั่น มาฮอดเขาเจ้าเอิ้นกินข้าวปุ้น ไปหาถามเขาเจ้าพุ่น ข้าวปุ้นเต็มมากหลายอยู่ มีฮอดหัวหมู
ปู เอาวางไว้ใกล้ มันมีหม่องอยู่เด้ มีหม่องเดียวนี่เด้
แม่น มีส่ำนี้เด้
ใครก็เฮาไปเสียเงิน
ไปปู
400
ไปปูทางใน
ปูไว้จังซั่น
ไปปูทางในไป ไปปูทางใน ผืนหนึ่ง ปูนี่ผืนหนึ่ง อยู่นี่ละเฮามื้อนี้ ไปเสียดายเงิน เจ้านั้นมันก็ค่ำแล้วแหม
แม่น 10 โมงแล้ว
รถเฮาก็จอดแถวนี้ก็ได้ ในปั๊มในหยัง มันโฮมอยู่ในปั๊ม ปูเลยนี่ เปลมาผูกก็ได้นี่
มีเปลบ่
มี ปูเลยสองผืน
อันไม้หน่อยมันสิ เอาไม้ออกก่อน เก็บไม้ออก
เออ เก็บไม้ออก โอ้ย
มันสิแทงดัง
บัดปูมื้อนั้น โอ้ มื้อนั้นบ่ได้ปูเนาะ
ไม่ได้
มื้ออยู่ข้างหนองมันบ่ได้ปูอะ มันยืนเอา กวางเหลียวหลังแหม
อุ้ย
ฮะ โอ้ย หันแฮงโฮม หันแฮงโฮม อ่ะ ปูนี่เฮา ปูนี่อย่า
นอนนำกันนี่ล่ะ
นอนนี่แล้ว
ใช่ กองกันเล็กๆอยู่นี่ กันเขามาเยี่ยวแหม ถ้าเขามาปูสาดนี่เขาสิมาเยี่ยวใส่นี่
แม่น โอ้ย โฮมดีนะ
โลเคชั่นวันนี้
เฮาสิเอาเปลมาผูกเฮา
แม่น ขวางทางมาเลย
เธอนอนสาดก็ได้ เฮาสิเอาเปลมาผูก
โอ้ย หนูว่าพ่อสิได้ไปนอนสาดนำหนูไหน แดดมันต้อง
อ่ะ พี่น้อง เบิ่งสถานที่ก่อน ปตท. โนนคอยนะครับ โอ้ ขายลี ขายลี เลิศตั๊ว มีแต่แดด หมอลำสิอยู่จั่งใดอะ เล่ เล่ ฮ่มทางพี้ก็มี ฮ่มนี่ก็มี เออ ทางนั้นล่ะ โอ้ ทางนี้แม่ค้าอยู่แล้ว ทางนี้แม่ค้าอยู่แล้ว โอ้ แม่ค้ามาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย หั่นเด้ หั่นปูนอนก็ได้ เฮ้ย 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 ข้างปั๊มน่ะ โอเคบ่ จอดกินข้าวก็เลยซ้า บ่เห็นเฮาจอดกินข้าวติ จอดกินข้าวอยู่อัน เนี่ย สนุกนั่งบัดนี้
เสี่ยเปอร์ เสี่ยเปอร์ได้มาลัย 2,700 เด้อมื้อคืน
ผู้ใด
นี่
ผู้ใดได้มาลัย 2,700
เปอร์
อุ้ย ผากมึงเอ้ย มึงคือได้ กูคือบ่ได้ กูได้ 40 บาท
แม่มันยังบ่ได้จักบาท
มึงเลี้ยงข้าวกูเลย มึงเลี้ยงข้าวกูเลย
เออ แนมหน้าแล้ว
มานี่ มานี่ มานี่
แม่ฮักจากสวิต
แม่มีหันแม่ฮัก
แม่ฮัก ย่าฮักจากสวิต
กูอยากเกิดเป็นหมาแล้วล่ะ มึงเอาไปเกิดเป็นหมา
มึงไปนั่งสาดไปลูกไป
นั่งเพิ่นเหี่ยวใส่ โอ้ ทางนี้เพิ่นไปโฮม ฮะ โอ้ บรรยากาศ เฮาสิ
บ่มีผู้ใดมาเยี่ยวดอก เขาเจ้านั่งอยู่
โอ้ย ไผสิมาเยี่ยว
เขาเจ้าออกไปนี่เขาเจ้าสิมาเยี่ยว
แม่น
ฉะนั้นเนี่ยเขาต้องจองที่ไว้ให้เจ้ามาเยี่ยว เพราะว่าห้องน้ำมันมี 40 ห้อง
ใช่ เออ นี่ สนุกนั่งบัดนี้ นอนก็ได้ ป๊าด ถ่ายคลิปเป็นแต่คนเบิ่งแล้วนั่งอยู่หม่องเดียว มันยากหลายก็อย่าถ่ายเถอะลูก นอนซะ มันยากหลายก็อย่าถ่ายเถอะ นอน
โอ้ย สิลุกอยู่
คือสิเย็นๆ อยู่
โอ้ย บักนอน บักเกิดมานอน
มื้อวานเขาถ่ายคลิปสนั่นนอนอย่างเดียว
แต่ว่าหนูนี่บ่นอน หนูก็เลยมีประเด็นอยู่นี่
มีประเด็นแล้วมึง
เสีย
เสียงว่าแม่น พี่น้องเอ้ย ล่าสุดสิเปลี่ยนเพลง
ครูปอบ่ให้เปลี่ยนดอก ครูปอให้นอน
ฉันสิบอกครูปอ ห้ามเปลี่ยนเพลงมันเด็ดขาด
ให้มันนอน
ถ้าร้องเพลงนี้ไม่ได้ก็กลับไปอยู่บ้านจ้ะ
โอ้ย ตายแล้ว
แรงไหม
แรงนะนี่
เออ แรงสิ
แรงจัง
ก็ร้องไม่ได้ก็กลับไปอยู่บ้านนะจ๊ะ
ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าร้องเพลงไม่ได้ก็จะสมัครแอดมินกับพ่อโจค่ะ
ฮะ แอดมินก็ไม่ผ่านหรอก
ทำไมคะ
ฮะ
งามอยู่เด้
หนังหน้าไม่ผ่านเลย
นิสัยเนี่ย คันว่าให้ลูกให้เต้าน่ะ
นี่เขาจะเอาเปลมาผูก
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ยอะ
รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง
มีอยู่ตอนนี้ มื้อแลงแหบเขาแหบเขา
เออ มื้อแลงหนาว
อีผีหลอกมึงเอ้ย
หนาวมาก เพลงนี้สิแหบ แต่อีกเพลงหนึ่งสิ
เขาบอกว่าผูกเปลมันสิได้บ่นี่ ผูกไปใส่หันได้เด้เนาะ
หลายปีที่พี่ไป
บ่หัก
อยู่เมืองหลวงคูเวต
มันงาบักใหญ่หนึ่ง เขาบ่เป็นคนหนักปานนั้น
โอ้ แม่นอยู่ เสียโหลดขาแล้วรีบๆ ซะละ เป็นจั่งใดนวดมื้อวาน เข้าเส้นเข้าเอ็นบ่
นวดบ่แล้วซ้ำ พาอันอุ้งอิงไปเฮ็ด
ไปหาหมอ
ไปหาหมอ ผมเป็นอันนั้นอยู่นี่ เป็นเชื้อราแหมเนี่ย
โอ้ เชื้อราผม
เพราะว่ามันอันใส่สเปรย์ใส่หยังหลาย
แม่น แพ้สเปรย์
เป็นเขิบ เป็นเขิบ
หล่าเคยเป็นอยู่เดือนหนึ่ง
นี่ของ เด้อ ของอิงเป็นในผม ของมึงหน้ามึงขึ้นเชื้อราล่ะ ขี้กาก
สิมาเสียราอีหยัง
มึงน่ะเพิ่นจอบว่าเฮาแหม
ขี้ทูด
ขี้คร้านให้เนาะเงาะเนาะ อย่าถ่ายเถอะเงาะ
มาเนาะ
เอ้า เออ
ค่ะพี่น้องคะ สำหรับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว สถานที่งานวันนี้นะครับผม รถเฮาจอดไสซั่นรถเฮา
จอดนี่ละพ่อ
ฮ่มใด พูดแล้วเนาะ
แม่น เฮาค่อยไปจอดในเซเว่นเด้อมื้อนี้
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ สถานที่วันนี้นะครับ ปตท.โนนคอยนะครับ สวัสดีครับ